สวัสดีค่ะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูฟันต้านะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องแรงไฟฟ้าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ เราลองมารู้จักแรงระหว่างไฟฟ้ากันก่อนนะคะ แรงระหว่างไฟฟ้าคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นจากประจุบวกและประจุลบ และแรงที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นแรงดูดหรือแรงผลักก็ได้ค่ะ ประจุไฟฟ้าจะมีอยู่ด้วยกันสองชนิดคือ ประจุบวกและประจุลบค่ะโดยทั่วไปนะคะ วัตถุหรือสิ่งของใดก็ตามจะมีประจุบวกและประจุลบกระจายอยู่อย่างสม่ำเสมอเท่ากัน ทำให้เป็นกลางทางไฟฟ้า แต่ถ้าเรานำวัตถุหรือสิ่งของมาขัดถูกัน ก็จะทำให้เกิดการเสียสมดุลทางไฟฟ้า เกิดเป็นอำนาจทางไฟฟ้าเกิดขึ้นค่ะ เราสามารถเรียกแรงไฟฟ้านี้ว่าไฟฟ้าสถิต จะได้ดูฟังง่ายแล้วก็เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ แรงไฟฟ้าเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ การนำวัตถุมาขัดถูกันจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าขึ้น บริเวณที่มีการขัดถูของวัตถุเท่านั้นนะคะ ซึ่งเรียกแรงไฟฟ้านี้ว่าไฟฟ้าสถิตค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการทดสอบไฟฟ้าสถิตอย่างง่ายนะคะ ด้วยการหวีผมค่ะ หวีผมหลายๆครั้ง แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำหวีไปเจาะใกล้ๆเศษกระดาษชิ้นเล็กๆ เราจะสังเกตเห็นว่ากระดาษชิ้นเล็กๆจะติดมาที่บริเวณหวีของเรานะคะ ผลของแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้น เมื่อเรานำวัตถุสองชนิดมาขัดถูกัน ก็จะทำให้ประจุไฟฟ้าเกิดการแลกเปลี่ยนกัน วัตถุที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้า หากนำวัตถุที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้ามาเข้าใกล้วัตถุที่มีน้ำหนักเบา ก็จะเกิดการเหนี่ยวนำไฟฟ้า จึงสามารถดูดวัตถุที่มีน้ำหนักเบาได้ค่ะ เช่นนะคะ ก็คือเราเอาใช้ผ้าแห้งค่ะ ขัดถูบริเวณไม้บรรทัดพลาสติกของเราหลายๆครั้งนะคะ จากนั้นเราก็นำไม้บรรทัดพลาสติกนั้นค่ะ ไปใกล้ๆกับกระดาษพลาสติกนะคะ เราก็จะเห็นว่าจะเกิดแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นค่ะ หากนำวัตถุสองชิ้นนะคะ ที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้ามาเข้าใกล้กัน ก็จะทำให้เกิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้นดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งเดียวกันนะคะ จะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกัน ซึ่งก็จะมีแรงระหว่างประจุไฟฟ้า เมื่อนำวัตถุเข้าใกล้กันก็จะเกิดแรงผลักค่ะ ยกตัวอย่างในรูปภาพนี้นะคะ นำผ้าแห้งนะคะ ถูบริเวณผิวของลูกโป่งทั้งสองใบด้วยผ้าแห้งนะคะ แล้วนำลูกโป่งทั้งสองใบนี่มาอยู่ใกล้ๆกัน เราจะสังเกตเห็นว่าลูกโป่งทั้งสองใบนี้นะคะ ก็จะหันด้านที่มีประจุบวกเข้าใกล้กัน เมื่อประจุทั้งสองชนิดในชนิดเดียวกันเข้าใกล้กัน ก็จะเกิดแรงผลักกันค่ะต่อไปนะคะ การขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าต่างชนิดกันค่ะ ซึ่งจะมีแรงระหว่างประจุไฟฟ้า เมื่อนำวัตถุเข้าใกล้กัน ก็จะเกิดแรงดึงดูดกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในรูปภาพนี้นะคะ ถ้าเราถูนะคะ ถูผิวลูกโป่งด้วยมือแห้งๆของเรา และอีกลูกโป่งอีกใบหนึ่งนะคะ ถูด้วยผ้าแห้งนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อนำลูกโป่งทั้งสองใบนี้เข้าใกล้กัน เมื่อประจุต่างชนิดกันเข้าใกล้กัน ก็จะเกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกันค่ะ เรานะคะอาจจะพบแรงไฟฟ้าในเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันได้หลายๆอย่างนะคะ เช่นนะคะ ในช่วงฤดูหนาวของเรานะคะ อากาศของเราก็จะแห้ง เสื้อผ้าอาจถูกดูดติดตัวของเราได้นะคะ อันที่สองนะคะ เมื่อเราใช้มือลูบที่ขนแมวหลายๆครั้ง เราจะสังเกตเห็นว่าขนแมวของเรานะคะ ก็จะติดมือของเรามาหลายเส้นเลยค่ะ แล้วก็ตัวอย่างที่สามนะคะ เมื่อเราหวีผมหลายๆครั้งก็จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ เพราะฉะนั้นเส้นผมจึงติดที่หวีของเราค่ะวัตถุชนิดใดบ้างที่ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าขึ้นได้นะคะ วัสดุที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้นะคะ ก็จะมีพลาสติกยางแล้วก็แก้ว ส่วนวัสดุที่เกิดแรงไฟฟ้าได้ค่อนข้างยากหรืออาจจะไม่เกิดเลย ก็คือโลหะแล้วก็ไม้ค่ะ เราลองมาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดไฟแรงไฟฟ้ากันนะคะ อันที่หนึ่งค่ะ ความชื้นของวัตถุ โดยวัตถุที่มีความชื้นสูงจะเกิดแรงไฟฟ้าได้ค่อนข้างยากกว่าวัตถุที่แห้งนะคะ สอง ประเภทของวัสดุนะคะ วัสดุที่เกิดแรงไฟฟ้าได้ง่ายนะคะ เช่น พลาสติก แก้ว แล้วก็ยางค่ะ สาม ระยะเวลาหรือจำนวนครั้งในการขัดถูวัตถุนะคะ หากน้อยเกินไปก็จะไม่เกิดแรงไฟฟ้าค่ะ สรุปเรื่องของแรงไฟฟ้าที่พูดมาข้างต้นนะคะ แรงไฟฟ้าคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าด้วยกันค่ะ ผลของแรงไฟฟ้านะคะ จะเกิดขึ้นจากการที่เรานำวัตถุสองชนิดมาขัดถูกัน จากนั้นนะคะ เมื่อเราขัดถูกันแล้วก็จะทำให้ประจุไฟฟ้าเกิดการแลกเปลี่ยนกัน วัตถุจึงไม่เป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ หากเรานำวัตถุสองชิ้นที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าเนี่ยค่ะ เข้ามาใกล้กัน จะทำให้เกิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้นนะคะ อาจจะเป็นแรงผลักหรือแรงดูดก็ได้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดแรงไฟฟ้าก็จะมีความชื้นของวัตถุนะคะ ถ้าความชื้นมากๆก็จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ค่อนข้างยากค่ะ อันที่สอง ประเภทของวัสดุนะคะ วัสดุที่สามารถทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ง่ายก็คือพลาสติก ยาง แล้วก็แก้วค่ะ สาม ระยะเวลาหรือจำนวนครั้งในการขัดถูนะคะ ยิ่งถ้าเราขัดถูนานๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ดีค่ะ ยังไงบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องของแรงไฟฟ้าไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้ แล้วก็ทดลองทำกิจกรรมด้วยนะคะ ครูหวังว่าในวันนี้นักเรียนจะมีความรู้เรื่องของแรงไฟฟ้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามห้องเรียนครูแฟนต้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ